บำรุงปอด ฟื้นฟูปอด บำรุงปอด ฟื้นฟูปอดได้ดีมาก สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ
ปอดของเฮาเนี่ยพี่น้องเนาะเฮาเว้าเรื่องปอดมื้อนี้ว่าสิปอดบ่ดี เป็นโรคปอด อยากให้บำรุงปอดให้ปอดทำงานได้ตามปกติ หรือว่าฟื้นฟู หรือว่าบำรุงปอดให้มันสะอาด ให้มันแข็งแรง ให้หายใจสะดวก ให้เมื่อปอดทำงานเป็นปกติแล้ว ร่างกายของเขาก็สิแข็งแรงไปนำหายใจก็สิบ่ติดติดขัดขัดเอาเป็นว่าผู้ใดมีอาการเกี่ยวกับปอดนะบ่ว่าสิใส่เป็นโรคปอด หรือว่าอยากฟื้นฟูอยากบำรุง อยากให้มันกระฉับกระเฉงจังสิเต็มปอดหายใจแบบเต็มปอด อีสานบ่เจ้าสิพาไปหาสมุนไพรง่ายๆ แบบหาเองทำได้อยุไซอ่ะอีหล่ะ
ตามมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเป็นสมุนไพรตัวไหน ไปกันเลยค่ะ
ไปไปนำก้นไป
นี่ค่ะ ต้นสมุนไพรค่ะ
ต้นอีหยังไงอีหล่ะ
ต้นปีบค่ะ หรือต้นกาสะลองค่ะ
นี่ต้นกาสะลองบ้านเฮาทางภาคเหนือนะพี่น้องถ้า
ค่ะ ใช่
นั่นก็สิเอิ้นดอกปีบถ้าภาษาอีสานก็ดอกก้านของนะครับ ต้นแบบนี้เลย
ลักษณะใบนะคะ ของต้นกาสะลองค่ะ
เนี่ยแหละพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่แม่นหน้าดอกของมันนะพี่น้องเนาะนี่หน้าแล้งก็เลยบ่มีดอก
ยังไม่มีดอกค่ะ ค่ะ
มีแต่ใบกับลำต้นให้เบิ่งเนาะหล่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
ความจริงดอกกาสะลองหรือว่าดอกก้านของบ้านเฮานี่ก็แก้ไซนัสแก้ริดสีดวงจมูกได้นะพี่น้องเนาะโดยที่เอาตากแห้งแล้วก็มาม้วนสูบเป็นเท่านั้นเองนะครับ
แต่วันนี้เรามาเรื่องปอด
ต้องเอาส่วนนี้เอาอีหลาขุดจุก <laughs> ดินแข็งนะพี่น้องเนาะ
แข็งหน่อยค่ะ
นี่ <laughs> เขาสิเอาส่วนรากของมันนะครับ เนี่ยราก
จะงัดได้แล้วค่ะ
ต้นปีบนะพี่น้องแล้วก็รากเราจะเอาส่วนรากนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาดึงดูอีหลาให้อีหลาดึงให้เบิ่งว่า <laughs> ดึงเอาดึง ดึง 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 <laughs> ได้มาแล้วอีหลาดึงแก้โรคปอดบำรุงปอด
โอ้ย
ฟื้นฟูปอดได้ดีมาก รวมถึงแก้หอบหืดพร้อมแล้วก็วัณโรคอีกอย่างหนึ่งแบบเดียวกันเป๊ะนะครับ ด้วยรากกาสะลองหรือว่าดอกปีบนะครับ นี่รากของมันรากของมัน <laughs> วิธีทำกินคือเขาเอารากอันนี้ไปล้างน้ำให้สะอาดนะพี่น้องแล้วก็ตากแดดให้แห้งแล้วก็เอามาต้มดื่มเท่านั้นนะครับ โดยที่ปริมาณก็เอารากที่ตากแห้งแล้วนะพี่น้องจากประมาณกำหนึ่งจึงสี่ต่อน้ำจาก2 ลิตรนะครับต้มแบบเคี่ยวแน่นะครับ ต้มแบบเคี่ยวแน่
การกินควรกินหลังอาหารนะคะ
เพราะอันนี้มันมีรสเฟื่อนเฟื่อนจากน้อยนะพี่น้องรสเฟื่อนเลยแหละนะครับก็กินง่ายบ่ยาก หรือถ้าเขาสิปรุงแต่งด้วยรสอย่างหรือสิไปชงกาแฟน้ำก็ได้บ่เป็นอย่างนะครับด้วยรากอันนี้ สุดยอด แต่กลิ่นมันหอมนะพี่น้อง จั่งซี้ก็หอมแล้วนะครับ
หอมมากค่ะ
หอมอีหลี นี่ หลังจากที่เฮากินแบบต่อเนื่องนะพี่น้อง จาก 2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์เนี่ย เฮาสิเห็นความแตกต่างกับปอดของเฮาเลย เพราะว่ารู้สึกว่าปอดสิแข็งแรง แล้วก็หายใจนี่สะดวกแบบบ่ติดบ่ขัดอิหยังนะครับ ฟื้นฟูแล้ว บำรุงแล้ว เฮาก็สิเป็นคนบ่เมื่อยง่าย แบบ <laughs> บ่ใคร่เมื่อยนะพี่น้องนะ หายใจก็สิโล่งแล้วก็นี่ก็สิดีกระฉับกระเฉง ปอดมันแข็งแรง แค่รากไม้ธรรมดา นำบ้านนอกบ้านนาเฮามีเยอะแยะ หาได้บ่ล่ะเจ้า <laughs> ก็ลองหาเบิ่งนะพี่น้อง เพราะว่ามันมีอยู่ทั่วไปนั่นแหละ ต้นกาสะลองหรือว่าดอกปีบนะครับ ถ้าสิหายากแน่ก็คือคนในเมือง เกี่ยวไปใส่ในอีหล่า
เอาไปฝากพ่อตาอีสานบ่เจ้าค่ะ บำรุงปอดฟื้นฟูปอดได้อย่างดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ